ในคลิปนี้มาดูชุด X-Suit ตัวใหม่ของเกม PUBG MOBILE กัน และนอกจากนั้นยังมีกล่องชุด Ultimate อื่นๆ ให้คุณผู้ชมได้ดูกันด้วยครับ โอเคครับ ไปดูกันเลย ก่อนอื่นฝากด้วยครับ กับร้าน เรดโพชั่น รับเติมเกม ซึ่งตอนนี้ทางร้านมีบริการเติม ยู ซี ในราคาที่ถูกกว่าเติมเอง เติมไว ปลอดภัยแน่นอน ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้น และนอกจากนั้นนะครับ ทางร้านยังมีบริการเติมเกมอื่นๆด้วยนะ สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจสามารถติดต่อไปได้ทางเพจ Facebook ของทางร้าน หรือว่า ไลน์ ไอ ดี at redpotion ได้เลยจ้ามาเริ่มกันที่ชุด Ultimate กันก่อนนะครับ หรือว่าชุดระดับสีทองนะ นี่ครับคุณผู้ชม skin เนี่ยก็จะเป็น skin ของผู้หญิงนะครับ เป็นผู้หญิงผมเปีย หัวสีแดงนั่นเอง ซึ่งเขาจะมาพร้อมกับปืน เอ เค เอ็ม แบบอัปเกรดได้นะครับคุณผู้ชม ซึ่งลายในตอนนี้ยังไม่เห็นนะครับ แต่ว่ามีรูปกล่อง มีรูปอวตาร มีกรอบรูปอะไรอย่างนี้ให้เราดูนะ อันนี้ก็คือชุด X-Suit ตัวใหม่นะครับ เป็นคล้ายๆกับชุดของจอมยุทธหญิง มังกรหยกอะไรอย่างนี้นะคุณผู้ชม เบื้องต้นนะครับ เขาก็จะมีเครื่องร่อนนะครับ คุณผู้ชม เป็นเครื่องร่อนแบบนี้ แล้วก็ skin ของชุดนะคุณผู้ชม แต่ว่าไม่ใช่ skin นี้นะ อันนี้เป็น skin เก่านะครับคุณผู้ชม อันนี้เนี่ยเป็น skin Forest นะ เป็นตัวเก่านะครับ แต่ตัวใหม่เนี่ยจะเป็นตัวที่เราเห็นใน teaser นะคุณผู้ชม ในตัวนี้นะ แต่เหมือนว่ารูปแบบของชุดมันคล้ายๆกันเนาะ เขาก็เลยเอามาใส่ และนี่ครับคุณผู้ชม อันนี้ก็คือปืนนะครับ เบื้องต้นเนี่ยปืนก็จะเป็นปืน เอ ซี อี สามสิบสอง นั่นเองนะครับคุณผู้ชม นี่ครับลายก็จะเป็นมรกตแบบนี้เลย นี่ครับกล่องนี่ก็จะมีกระบี่นะ ปักอยู่นะครับคุณผู้ชมแบบนี้นะ ผมเรียกว่าสวยงามใช้ได้ อันนี้เอฟเฟกต์เวลายิงโดนนะ โอ้โห ค่อนข้างที่จะชัดมาก นี่ครับเป็นออร่าเป็นสีเขียวๆแบบนี้นะ แล้วก็ท่าทางของเขานะครับคุณผู้ชม นี่ครับเป็นการเสกปืน เฮ้ย มีดาบออกมาจากปืนด้วย โอ้โห โคตรเท่เลย นี่ครับคุณผู้ชม ประมาณนี้ ต่อมาก็คือชุดนี้ครับคุณผู้ชม เป็นชุดของสาวน้อยนะ ที่มาในชุดน่ารักน่ารักนะครับคุณผู้ชม มีผ้ากันเปื้อน ก็เป็นชุดที่แอปแป๊วใช้ได้ แล้วก็มีหมวกป้องกันนะ ครับ คล้ายๆกับหงอนไก่ มีกระเป๋า น่าจะมาในรูปแบบของกล่องธรรมดานะคุณผู้ชม ไม่ก็กล่องแบบคลาสสิกอะไรอย่างเงี้ย นี่ครับ อันนี้เป็นระเบิดแสงลายมุ้งมิ้ง แล้วก็ skin ของปืน เอส แอล อาร์ มี skin ของปืนอัปเกรดได้นะครับ เป็น เอ็ม เค สิบสอง นั่นเอง นี่ครับ ลายประมาณนี้เลย ต่อมาครับ เป็น skin ที่เกี่ยวกับงานเกมนั่นเองนะครับ งานแข่งเกมอะไรอย่างนี้นะ เอ่อ เบื้องต้นนี้ก็มีชุดระดับสีแดงนะครับ สองชุดนะ มี skin ปืนด้วยนะ น่าจะเป็น เอ็ม โฟร์ อ่า แล้วก็พวกกระเป๋านะครับ หมวกป้องกันอะไรอย่างนี้ จะมาในแนวแบบสีชมพูนะครับคุณผู้ชม มีกระทะนะครับ เป็นกระทะเพชรแบบนี้ มีร่มนะ อู้ skin ของเครื่องบินนะครับคุณผู้ชม สีนี่อย่างแจ่มเลย แต่ skin ของชุดเนี่ยยังไม่มีออกมานะ แต่เท่าที่เราเห็นเนี่ยก็จะมีหมวกแล้วก็เสื้อกับกางเกงนะครับ กับสีแดง โอ้ นี่ครับคุณผู้ชมปืน อ๋อ ไม่ใช่ เอ็ม โฟร์ นะครับ เป็น เอ็ม เจ็ดหกสอง นะคุณผู้ชม โอ้ เป็นแบบออร่าที่แบบลอยขึ้นมาแบบนี้นะ เหมือนกำลังแบบปะทุหรือว่าไหม้อยู่แล้วก็โอ้โห เดี๋ยวนะ เอฟเฟกต์ยิงโดนอย่างชัดเลย นี่ครับคุณผู้ชม ปัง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  ต่อมาครับ อันนี้คือ skin ของแว่น แล้วก็ชุดของเขานะ เป็นชุดขนนกแบบนี้ โอ้ แว่นนี่เท่ใช้ได้คล้ายกับแว่น The Matrix <laughs> กระเป๋าเนี่ยคุณผู้ชม เป็นลายแบบหน้าตาแบบรูปปั้นโรมันอะไรอย่างนี้นะครับ และก็ skin ปืน พี พี ยี่สิบแปด ปืนจานบิน โอ้โห ลายก็ถือว่าสวยงามใช้ได้ เซต Dream Striker นั่นเอง โอเค ส่วนนี้ก็คือชุดในวันคริสต์มาสนั่นเองนะครับคุณผู้ชม เป็นชุดแบบต้นสนอะไรอย่างนี้นะ ต้นสนที่ประดับไปด้วยไฟอะไรอย่างนี้นะคุณผู้ชม มีกระเป๋า โอ้ วี เอส เอส เป็นลายคล้ายๆกับหิมะ มี Honey Badger แบบอัปเกรดได้นะ แล้วก็ skin ของระเบิดขวดนะครับคุณผู้ชม โอเคครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ สำหรับในคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายจ้า